GM ไม่เห็นความพยายามของผมเลยครับ ทั้งที่พี่ดันแบบไม่แคมป์อะครับรีแค่8แต้มพี่ก็จะขึ้น heroic แล้วนะครับ ดูดีครับพี่จัดไปทั้งหมด13 kill นะครับซึ่งก็แบบว่ามีน้อยคนมากนะครับที่จะทำได้แบบนี้นะครับ ก็มา โอ้โหเหมือนนี้คนไม่ค่อยมีเหรอโอ้โหเยอะว่ะเฮ้ยเยอะ ด้านขวาเยอะขวาเยอะขวาเยอะ พวกมันมีนกอ่ะมันลงไวมากแต่ว่าคือพี่ไม่มีนกนะครับแต่ว่าเกมนี้เดี๋ยวพี่ก็จะแบบพยายามเล่นเลยกันนะครับอย่างน้อยคือเราไม่ตายต้นเกมแล้วก็ดีละ เฮ้ยสวยวะได้ UMP มา สะบัดเฮ้ยวัดความพริ้ว สวย MP40 มา นี่ไงมาละกัญชากัญชาเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่ากัญชานี่คือเป็นปืนที่แบบเป็นไอเทมที่ค่อนข้างทุกคนจะมีนะ เพราะว่ามันใช้ปั๊มแทนยาได้เป็นอะไรที่โคตรโกงเลยโดยเฉพาะแบบเวลาเราสู้กับปืน VSS นี่คือแบบสู้ได้อะนี่ทำไมเงียบๆจังวะเห็นลงก็ลงเยอะอยู่นะ อ้าวเฮ้ยมาแล้วเหรอ นี่ไงเนี่ยข้างหน้า หัวดันไปเลย หัวหนึ่งแล้วมันหัวหนึ่งแล้วหัวหนึ่งแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว มันมีสองตัวปะถอยไปตั้งหลักก่อน ผิวเหรอมึงผิวเหรอ ผิวเหรอครับผิวเหรอ เดี๋ยวหามุมนี้ก่อน ตึงว่ะมันตึงว่ะ มันตึงว่ะ มันออกไปหรือยังวะ ผมว่าหลังเข้าแน่นอนอะถ้าเป็นอย่างเงี้ย เอาเฮ้ย เอาหัวนะ นี่ครับน้องอ่ะตัวไม่ร้องนะครับน้องไม่ร้องนะครับไม่ร้องนะครับ เอา นี่ไง ก็แบบว่าหัวแตกอะครับทุกคนเฮ้ย นี่แหละครับก็แบบว่าข้อหาทำให้พี่ตกใจนะครับก็จะเป็นทำนองนี้เลยนะครับ ก็บอกเลยว่าเกมนี้คือพี่แบบ ต้องหลีกทางให้พี่ล่ะเพราะว่าพี่จะขึ้น heroic นะครับ ซึ่งพี่อาจจะขึ้นแบบช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับเพราะว่าพี่เองก็ไต่100 ดาวอยู่นะครับใครที่ยังไม่ดู100 ดาวเดี๋ยวก็ไปดูได้นะครับ มาคือเกมนี้คือแบบพี่จะเน้นในทาง ตรงนี้เปล่าวะตรงนี้ไม่มี อ๋อนั่นไงนั่นไงเห็นแล้ว หัวแตกหนึ่งโอ้โหดาวไปเดดาวไปเด คือมันซ่าไงซ่าต้องโดนอยู่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวแม่งโผล่หัวมาเลยวะ เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าใครคือโนหนึ่งของ Free Fire มาดิครับ คือตอนนี้คือมันอยู่ข้างบน2ตัวนะครับ น่าจะมีแรงแดงด้วยเพราะว่าตอนนี้พี่ก็อยู่ในมันไอวีแล้วแหละ โอ้โหโอ้โหกลับระเบิด เอาเพื่อนล้มเพื่อนล้ม เพื่อนล้มอุ้ยหลังเข้า นี่ไงน็อกไปหนึ่งโอ้โห อ้าวเฮ้ยเสื้อพินิก นี่ไง โอ้โห นี่ไงเสื้อเล็กแดงเหรอใส่ไปแอคโชว์ทำไมน้อง แค่นี้ก็พี่ไม่อยู่เหรอครับ2-1เนี่ย มันยังไงอยู่นะครับนี่โทษทีไปน้องพอดีพี่โหดเกินนะน้อง ก็จากพวกนี้คือแบบกระสุนคือค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็แบบว่าต้องขอขอบพระคุณมันจริงๆเล่นกับพี่บวกกับพี่เท่ากับเอาของมาแจกให้พี่นะโอเคเราจะเปลี่ยนเล่นซองควงกันดีกว่าเพราะว่า MP40 นี่คือแบบมันท้ายเกมมันลูดเกาะสีไม่ค่อยเข้าผมก็เลยต้องเล่นลูกซองแทนโอ้โห มันกล้าเหยียดหยามพี่อะดูสิ มันมาพ่นสเปรย์ไว้อะดูสิทุกคนดูนะเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยบั่นไส้อ่ะ มีการพ่นสเปรย์ล้อเลียนพี่ด้วยนะครับก็แบบว่า ระวังแรงตกไม่รู้ตัวนะครับก็นี่ครับคือข้อหาแบบว่า กวนตีนพี่นะครับไอ้นี่ก็กวนตีนพี่คนหนึ่งนะครับนี่เห็นปะอันนี้ก็เป็นลูกแคนโง่ๆของพี่นะครับซึ่งตอนนี้พี่ก็พาเอามาแบกแรงด้วยนะครับ คือตอนนี้คือพี่ก็แบกมันไปแล้วประมาณ3เกมอะ ถือว่าเป็นของขวัญละกันไอ้น้องเฮ้ยมีน้อยคนมากเลยที่จะโดนพี่ซ้ำศพเนี่ยใครๆที่เห็นพี่ทำคลิปมาก็จะเห็นว่าแบบพี่แทบจะไม่ได้ซ้ำศพใครเลยอะทำไมแบบบาร์บนมันรู้สึกแบบมันเงียบๆอยู่อะบาร์ล่างนี่คือพี่น่าจะเก็บไปหมดแล้วแหละน่าจะเหลือแค่บาร์บนน่ะ ก็คือจริงๆแล้วนะก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าช่วงนี้ทำไมพี่แบบ stream บ้างไม่ stream บ้างนะครับก็เพราะว่า พี่นอนตื่นค่อนข้างจะดึกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือแบบอุ๊ยวงอยู่ที่เราด้วยวงต่อไป เอาเฮ้ย เปิดไอ้นี่ก่อนเลย ซ้ำไปดิเอ้ยซ้ำไปดิ last shot ไปทีนึงดิ มาเดี๋ยวซ้ำให้ ไอ้ตัวดึงมันน่าจะเจ็บแล้วแหละ เฮ้ยยิงไม่ได้เดี๋ยวหามุมยิงก่อน นี่แค่นี้ก็หมดแล้วล่ะครับบาบนโอ้โหง่ายเกินชุดที่พี่ใส่นี่คือเป็นชุดนำโชคนะครับเป็นชุดที่พี่เอาไว้ขึ้นฮีโรอีกนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าตรงนี้มันคุ้นๆวะเหมือนเราแบบเหมือนเราลงต้นเกมอะเมืองเนี้ยไอ้วออย่างเยอะโอ้โหแค่นี้แบบรวยแล้วแหละไม่ต้องทำมาหาแดกกันแล้วแหละน่าจะรวยกันละเพราะไอ้วอ บอกแล้วบวกกับพี่ก็เท่ากับว่าเอาของมาทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ สุ่มเจอพี่แล้วจะมาบวกเลิกเถอะนะครับ พอดีว่าคือโดยตัวพี่เองเนี่ยก็ไม่อยากทำให้ตัวน้องๆนะครับแรงตกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สุ่มเจอพี่นะครับการที่จะบวกกับพี่นะครับเป็นไปได้แอบได้ให้แอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะแรงตกเหมือน7คนที่พี่ฆ่าไปอะครับคือพี่แบบ solo queue หมดทุกคนนะครับพี่ไม่ได้ไปแบบลาดใครนะครับคือตอนนี้ทีมพี่ก็ตายไปแล้วล่ะ ก็มันก็สื่อถึงว่าแบบว่าแค่ 1-2 พี่ก็เอาอยู่นะครับ ซึ่งน้องๆไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะครับว่าเกมนี้พี่จะไม่ได้ที่1เพราะว่าเกมนี้ยังไงก็พี่ก็จะได้ที่1อยู่แล้วล่ะครับ เอ้ย เอาเฮ้ยบนเขาอ่ะ เล่นเหรอเล่นเหรอฮะเล่นเหรอ บนเขามึงเล่นเหรอบนเขามึงเล่นเหรอมึงจะวัดเปล่า โอ้โหไม่กล้าเลยดิ เดี๋ยวดูเชิงมันกันมันจะลงมาไหมถ้าลงมาผมยอมมันเนี่ย เหมือนมันจะไม่ลงมา โอ้โหดูดิขี้แอค ยิงแอคเฉยๆอะ เอาว่าเดี๋ยวสงสารมันแล้วกันปล่อยมันไว้ดีกว่าไหมปล่อยไว้ดีกว่าเนาะสงสารมัน ก็คือมุมมันดีกว่าแหละอีกอย่างหนึ่งอะผมก็ไม่อยากบวกเท่าไหร่ ใส่พุ่มไปอุ้ย นี่ไงเนี่ย อุ้ยสองตัวเลยวะ เปิดก่อนเลยครับเปิดก่อนเลยครับเปิดก่อนได้เปรียบครับ โอ้โหดูดีดูดีดูดี ไปแล้วกลับระเบิดดักไว้ก่อน ระเบิดปะไป อ่ะโดนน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 ะ ทำไมไม่ตายวะ เอาหนึ่งไปหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยว ระเบิดมันก็เยอะเหมือนกันวะ เฮ้ยมึงหยุดปลาได้แล้วมึงจะปลาทำเหี้ยอะไรหนาวะเนี่ยเฮ้ย นี่แหละครับแบบพี่ทักทายหน่อยก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคือข้างบนเอายากเราคิดบัญชีไว้ก่อนพักไว้ก่อน เอาให้มันฟันเรียกว่ะเหมือนมันต้องการจะสื่ออะไรกับพี่นะครับ เอาว่ะแค่นี้เราก็แบบว่าได้เพื่อนไปเลยนะครับ นี่ก็คือวิธีหาเพื่อนง่ายๆนะครับก็แบบว่า พี่รู้สึกแบบภูมิใจในตัวของพวกเองมากในตัว FC ของพี่มากนะครับ ที่พวกเองนะครับกล้าย่อใส่พี่เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พี่อย่างที่พี่เคยบอกไปนะครับว่าใครที่ บวกกับพี่ก็ต้องเอาของเอาแต้มมาให้พี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ย่อได้ก็ให้ย่อครับแคมป์ได้ก็ให้แคมป์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะไว้ชีวิตพวกเองถ้าพวกเองทำตามที่พี่แนะนำดูนะครับเมื่อกี้แบบคือพี่แบบเห็นว่า FC ย่อให้นะพี่ก็ไม่อยากยุ่งนะครับอยากโดนยิงอ่ะมาเด้ ตัวนี้ก็ไม่มีอ่ะดูสิ แหม นี่ขนาดพี่แบบ อยู่กลางแจ้งไม่มีใครยิงอะครับจะกลัวพี่ไปถึงไหนเนี่ย โอ้ยคงจะหวาดกลัวพี่อยู่นะสิครับ ไหนสะกิดหน่อยสิสัก1 เม็ด 2 เม็ดก็ยังดีอะ มาเดี๋ยวสิของ GGM ส่งของอะไรมาให้ เอาเฮ้ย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  มันหลอยวะมันหลอยวะ ได้เดี๋ยวมึงได้เน่าทั้งตีแน่ ก็เดี๋ยวพี่จะอ้อมไปเนี่ย จะอ้อมขวาไปเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมึงอย่ายิงกูนะอย่ายิงกูนะอย่ายิงกูนะ อย่าเหลี่ยมนะครับอย่าเหลี่ยมนะครับย่อแล้วอย่าเหลี่ยมนะครับ พอดีพี่ไม่ชอบเท่าไหร่นะพวกที่เหลี่ยมๆเนี่ย นี่ไงบวกกันแล้วเว้ยข้างหน้าบวกกันแล้ว ไหนบนบ้านมีหรือเปล่าบนบ้านไม่มี อ่ะเดี๋ยวนั่งทำอะไร นั่งทำอะไรครับนั่งทำอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ยผิวว่ะไอ้นี่ผิวไอ้นี่ผิว ไอ้นี่ผิวเนี่ยเลย อาจจะวัดเหรอจะวัดเหรอน้องเอาหายหาย เอามาดิจะแข่งเหรอมาดิจะแข่งเหรอ ก็มาดิครับโอ้โหคือมันแบบคือมันไม่กล้าโอ้โหจะบวกตรงๆก็บวกคือกลัวทำไมแรงตกอะฮะ มาหรือเปล่าทางนี้น่าจะไม่มานะน่าจะเงียบแล้วมั้ง ไปเราไปดีกว่า ซึ่งก็แบบว่าตอนนี้ไอ้เหี้ยใครปล้นบ้านกูวะเนี่ยเกมหมูเนี่ยฮะ ใครปล้นวะใครปล้นใครปล้นอุ้ยหลังเข้าอ่ะ คือตอนนี้หลังเราก็มีนะครับ นี่ไงตรงนี้ก็มี ขอลากหัวได้กันนะครับ หัวแตกไปดิครับหัวแตกไปดิหัวแตกไปดิ ไหนวะตรงนี้หมดหรือยังวะตอนนี้ก็เหลือประมาณ7คนนะครับคือเป้าหมายของพี่ก็คือพี่จะเอาได้สัก10 kill ก็พอการขึ้น heroic ของพี่มันแบบขึ้นธรรมดาไม่ได้ต้องได้10 kill นะครับ ไหนวะนี่ไงเสื้อเหลืองมันอยู่ด้านซ้ายมา ผมได้ยินเสียงวะ เอ้าใครรัดกูเนี่ยโอ้โหจะเป็นรัดทำไมวะ <sighs> แบบนี้ต้องสั่งสอนละ คือแบบ พี่จะล้างแค้นตัวไหนพี่ก็ไม่ได้ล้างแค้นสักทีอะครับน้องๆพอดีว่าพี่ก็แบบโดนลัดไปซะหมดก่อนนะครับ ข้างหลังนี่นัวเนียกันมากเลยวะ เดี๋ยวเขาไปตบหัวไอ้เหี้ยนี่ก่อน เข้าหัวนะหัวนะหัวนะหัวหนึ่งแล้วนะหัวหนึ่ง เอ้าโดนลัดไปซะละโอ้โห ไหนไหนใครมาลัดพี่ใครมาลัดพี่ ตึงว่ะเกมนี้ตึงว่ะ เอาเฮ้ย มันอยู่ข้างหลังแน่นอนอ่ะเดี๋ยวดูสิ อยู่ข้างหลัง 100% นี่ไง นี่ไงหัวโยกไปดิ เฮ้ยเดี๋ยวมึงยอดใส่กู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลัวแต้มตกเหรอครับไม่กลัวแต้มตกเหรอครับ เฮ้ยเฮ้ยกูเองเนี่ยนะกู FC ไงมึงเป็น FC กูมึงก็ต้องยอดใส่กูสิ ปะเจ้า ซึ่งตอนนี้ก็เหลือประมาณ4คนนะครับ ตีนั้นน่าจะเหลือประมาณ1คนแล้วก็ตัวพี่อีกหนึ่ง ก็แล้วก็ไอสัตว์ถุนหมานี่อีกหนึ่งไง โอ้ย ก็ว่าตอนนี้คือ พี่ได้ไว้ชีวิต2ผัวเมียนี้นะครับก็คือแบบว่า ยังไงเนี่ยคลิปนี้พี่ขอที่2แล้วกันเพราะว่าที่1นี่คือพี่ได้มาเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะสละให้เขาได้ที่1แทนนะครับ เพราะว่าแบบฮีโรอีกอ่ะคือที่1อ่ะพี่เล่นยังไงพี่ก็ได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นนะ พี่เห็นว่าแบบ เห็นว่าเป็นแบบย่อใส่พี่พี่ก็เลยสละที่1ให้นะครับถือว่า ช่วยกันนะครับ ว้าว นี่ฮีโร่อีกแล้วเหรอ วิเวจังอะครับนี่ผ่านมากี่วันแล้วครับนี่เพิ่งจะผ่านมาแค่2ยังไม่ถึงเดือนเลยครับน้องๆก็โอเคนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกคนด้วยนะครับที่มารับชมคลิปนี้นะครับก็ อยากฝากน้องๆทุกคนนะครับก็เจอพี่เนี่ยก็ ให้ย่อใส่นะครับห้ามยิงนะครับก็สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ